1 2 3ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่ถ้าคุณมาเที่ยวเขาค้อแล้ว ถ้าคุณมาเที่ยวภูทับเบิกแล้ว ขอความนะครับ มาแวะน้ำหนาวนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวดียังไงนะครับ น้ำหนาวจะอยู่ทางไปชุมแพนะครับ เวลาคุณเที่ยวเขาค้อเสร็จนะครับ ใครที่จะกลับอุดร หนองคายหนองบัวลำพูนะครับ แวะมาพักน้ำหนาวก่อน มาฟังผมนิดนึงว่าน้ำหนาวมันดียังไงนะครับ น้ำหนาวดียังไงนะครับ น้ำหนาวมีอะไรดีนะครับ น้ำหนาวมีอะไรดี จะบอกว่าน้ำหนาว บ้านทุกหลัง ไม่มีแอร์ไม่ว่าคุณจะมาช่วงไหน ก็ได้ ไม่มีแอร์คุณคิดดู บางช่วงผมมาในเดือนเมษาอากาศร้อนๆมา คุณเข้ามาน้ำหนาว มันจะคุณแทบอาบน้ำไม่ได้นะครับ อ่ะผมจะมาเล่าว่ากิจกรรมที่น้ำหนาวเขามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าช่วงเทศกาล จะค่อนข้างที่จะบ้านพักจะเต็ม คุณมากางเต็นท์ดีกว่า คนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับว่าสมมติถ้าคุณมาพักน้ำหนาวนะครับ คุณจะเจออะไรดี มาฟังเลยครับ ถ้าคุณผ่านประตูเข้าไปนะครับ คุณเสียค่าผ่านอุทยานน้ำหนาวเข้าไปนะครับ แล้วช่วงวันที่ ถ้าวันปกติก็จะมีร้านค้าสวัสดิการ คุณอย่าคิดว่ามันจะลำบากนะครับ มันเหมือนห้างสรรพสินค้าดีๆ นั่นเอง คุณอยากกินอะไรคุณเลือกกินได้เลยนะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ วันที่ 28 29 30 31 เขาจะมีร้านค้าสวัสดิการ เขาจะมา ย่างไก่ปลาเผา แล้วก็ทำข้าวต้ม แบบว่าเป็นร้านค้าสวัสดิการที่เขาเอื้ออำนวยให้คนที่มาพักนะครับ มันจะอร่อยมากกับบรรยากาศ กินไก่แบบแซ่บๆในป่านะครับ แล้วก็ มันแบบว่าอะไรที่นั่นก็อร่อยไปหมดเลย เพราะว่ามันตื่นเต้นนะครับ ที่นี่ถ้าคุณมาแล้วถ้าเป็นมาเป็นครอบครัวนะครับ อยากให้มานะครับ มันจะเหมือนว่าพาลูกมาท่องเที่ยวนะครับ ของผมมาจนลูกโตนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่คุณเสียค่าบริการไปกางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์น่าจะ 40 บาทนะครับ ค่าผ่านประตูนะครับค่ากางเต็นท์นะครับ เวลากางเต็นท์นะครับ ถ้าโอกาสดีๆ ก็จะมีไก่ป่าออกมานะครับ ไก่ป่าที่ผมถ่ายได้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเชื่อง แต่ถ้าเป็นไก่ป่าหางขาวนะครับ คุณอย่าเข้าใกล้นะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะบินแล้วก็จิกคุณเลยนะครับ ถ่ายไกลๆนะครับ แต่ไก่ถ้าเป็นไก่ป่าพญาลอนะครับ มันจะเชื่องนะครับ แต่มันก็จะเดินมาให้เห็นแวบๆ ถ้าใครที่เป็นสายนกตรงนี้นะครับ บอกเลยว่านกเยอะมากนะครับนกจะอยู่ในป่าบริเวณน้ำหนาวนะครับ มันไม่กล้าออกไปไหน เพราะว่ากลัวคนยิงนะครับ ตอนนี้ ถ้าคุณกางเต็นท์เสร็จนะฮะตอนกลางคืนนะครับ ช่วงวันที่ 28 29 30 31 หรือ 1 มันมีกิจกรรมส่องสัตว์ คุณรู้ไหมครับว่ามีกิจกรรมส่องสัตว์ตัวนี้ ครั้งแรกที่ไปรู้สึกว่าเหมือนตื่นเต้นนะครับ มันจะเป็นรถปิกอัพแล้วก็มีที่นั่งเป็นคานนั่งแถวละ 4-5 คนนะครับเขาจะเหมา 800 บาทนะครับ ผมก็ให้ลูกๆนั่งหน้าเผื่อว่าโอ้โหจะได้ตื่นเต้น แต่มันหนาวมากๆหนาวแบบหนาวสุดๆนะครับ เขาก็จะพาเรากลางคืนประมาณ 1 ทุ่มเขาก็จะพาขี่เลียบถนนแล้วก็เข้าป่าภูกุมข้าวนะครับ ก็ผ่านเจ้าหน้าที่ วันนั้นไปเจอนะครับเป็นจิ้งจอกนะครับมันเป็นหางรู้ได้ไงว่าจิ้งจอกมันจะตัวสีแดงหางเป็นพวงนะครับ แล้ววันนั้นก็บางคนก็จะเจอฝูงช้างที่ลงมากินโป่งนะครับ ก็จะพาเข้าไปลึกๆบรรยากาศหนาวมากถ้าคุณไปส่องสัตว์คุณใส่เสื้อหนาๆนะครับเวลารถวิ่งตีข้างหน้าลมมันหนาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ส่องสัตว์เสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้เปิดแฟลชเปิดอะไรเพราะกลัวไป รบกวนสัตว์นะครับ คุณส่องสัตว์เสร็จแล้วคุณก็มานอนนะครับ นอนแบบว่า น้ำค้างหยดติ๋งๆเลยอุณหภูมิ3องศาที่ผมไปช่วงปีใหม่นะ3องศานะครับ อาจจะลดถึง1องศานะครับแบบ คนนี่เยอะมากเยอะแบบสุดๆเลยนะครับแล้ว ตื่นเช้ามา กินกาแฟนะครับกินกาแฟผมก็มีที่ต้มน้ำร้อนเองนะครับต้มน้ำร้อนเองแล้วก็กินกาแฟเสร็จคุณอยากกินข้าวต้มคุณก็ไปกินข้าวต้มร้านค้าสวัสดิการตอนนี้ เขาก็จะบริการประมาณ 10 โมงนะครับ มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมเดินป่านะครับมันจะมีอยู่3 trail นะครับ3 trail ก็น่าจะเป็น trail นะครับ trail แรกจะเป็น1กิโลนะครับถ้าคุณพาพ่อมาแม่หรือพาลูกๆมาผมแนะนำเลย พาลูกๆไปเดินป่ามั่ง นะครับอย่าให้เขาเห็นแต่สภาพที่เป็นในเมืองหลวงเห็นสภาพที่เป็นรถยนต์วิ่งกันขวักไขว่นะครับพาลูกไปเดินป่านะครับเดินป่าสัก1กิโลป่านั้นจะเป็นป่าพวกป่าปงนะครับบางคนก็ชอบถ่ายนกว่าเป็นนั่งเงียบๆฝูงนกเวฟเบิร์ดนะครับเขาจะบินเข้ามานะครับ ถ้าใคร ไม่อยากเดิน1กิโลก็สามารถที่จะไป3กิโลได้มันจะ ซ้ายมือก็จะเป็น1กิโลขวามือก็จะเป็น3กิโลกับ6กิโลอันนั้นก็ใช้เวลาเดินประมาณ 2-3 ชั่วโมงแต่แค่ถ้าใครไม่อยากเดินป่า อยากออกกำลังกายจ็อกกิ้ง คุณคิดดูนะครับถนนลาดยางสวยงามมาก นะครับไม่มีรถลาวิ่งขวักไขว่คุณสามารถที่จะใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็วิ่งออกกำลังกายเหมือนผมนี่เลยมันจะขึ้นเนินสูงชันมากนะครับ แต่เราสามารถที่ ปีนไต่ได้แต่เขาเจ้าหน้าที่เขาก็จะเขียนว่า รถไม่สามารถที่จะผ่านตรงนี้ได้ เพราะว่ามันชันนะครับ แต่เราสามารถที่จะเดินเล่นไปยังค่าย เยาวชนหรือว่ายุวกาชาดได้ตรงนี้ มันจะบรรยากาศดีนะครับ พาครอบครัวมาเดินเล่นมาชมนกชมไม้นะครับ มาให้เขาเห็นธรรมชาติ เห็นธรรมชาติในป่าจริงๆบ้าง เห็นนกจริงๆบ้างนะฮะอย่าเจอแต่ใน YouTube อย่าเจอแต่ในละครนะครับ ตรงนี้พากิจกรรมครอบครัวมาเดินเล่นนะครับ ตรงนี้ นะครับพอคุณไปเดินเทรลแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ออกบรรสูดอากาศดีๆ คุณก็จะสามารถที่จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าคนไม่พลุกพล่านนะครับ ส่วนใหญ่นักส่องนก นักส่องสัตว์ หรือว่าคนที่สูงอายุเขาจะมาช่วงที่ไม่มีคนนะครับ เขาก็จะมากางเต๊นท์อยู่ประมาณ 3-4 วัน นก พวกนี้ก็จะมานะครับ บางคนเขาก็จะให้อาหารนะครับ บางคนก็จะมันก็จะมาเป็นนกขุนแผนนะครับ ตรงนี้ใครที่ชอบนกก็มาสายนกนี่จะมาเดือนประมาณเดือน หลังเมษานะครับ ช่วงนี้จะคนจะน้อยนะครับ คนจะน้อยคุณสามารถที่จะ ขี่จักรยานหรือว่าขี่รถไฟฟ้าวิ่งเล่นได้ แต่ช่วงเทศกาลอย่างนี้คนเยอะมากนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เดินน้ำหนาวนะครับ ได้อะไรเยอะแยะได้ความสามัคคีในครอบครัวนะครับ ได้กิจกรรมกางเต๊นท์นะครับ คุณจะรู้จักวิธีกางเต๊นท์นะครับคุณจะรู้จักวิธีที่ อะไรอะ ลูกเสือนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากกางเต็นท์นะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปจองที่พักที่อุทยานนะครับ จองในอินเทอร์เน็ตนะครับของกรมอุทยาน หลังจากผมไปเช็คดูแล้วหลังจากวันที่ 20 ขึ้นไปนะครับ เต็มเกือบทุกหลังนะครับ เต็มเกือบทุกหลังนะครับ แต่ผมว่า คนเยอะๆนี่ไม่ต้องพักบ้านนะมันก็เหมือนกับนอนที่บ้านเราบ้านนอนที่โรงแรมนะครับ เพราะว่าคนเยอะๆกางเต็นท์ดีกว่าครับ ได้บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วเราจะรู้จักว่าเวลาอาบน้ำ เขาไม่มีน้ำอุ่นให้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับ แต่น้ำมันรู้สึกว่า อาย ลองมาดูครับ ผมแนะนำที่น้ำหนาวนะครับ ส่วนผมก็จะมาพักเขาค้อแล้วมาต่อด้วยน้ำหนาว แล้วก็กลับหนองบัวลำพูนะครับ ตรงนี้แล้วก็นะครับ เชิญชวนนะครับ ใคร อยากเห็นบรรยากาศที่แท้จริง อยากเห็นนกตัวเป็นๆนกหลายชนิด วันหลังที่ผมไปส่องนกมาเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูว่าผมเจอนกอะไรบ้างนะครับ นกไต่ไม้นะครับ นกตัวนี้หายากมากนะครับ กิจกรรมน้ำหนาวมาเลยครับ ผมไม่ผิดหวัง ใครมีครอบมีครัวอยากพาลูก ทำกิจกรรมเดินป่าออกกำลังกายนะครับ ส่องสัตว์นะครับ ผมแนะนำ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว คุณมาคุณไม่ผิดหวัง ถ้าคุณเข้ามาครั้งแรกแล้ว ถ้าคุณไม่มาครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5มาว่าผมได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ